ไฟคือกระพริบกระพับมาทีนี้ ฮะ ไฟคือกระพริบกระพับ ขอเลขเชือกผูกคอนั่น เอา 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 แบบใดแล้วทีนี้
กดบิน
ฮะ
ที่เจ็ด
นั่น ไฟดับอีกแล้ว นั่น
เออ แม่นแท้
นั่นแท้
ของแท้
เอ๊ะ นั่น นั่น พึบพับ พึบพับ พึบพับอีกแล้ว นั่น นั่น นี่ นั่น เอา นั่น เอา มา เอา เนี่ย
ตัวมัน
ตั้งหนูตั้งนานบ่ดับ เอา เออ เลขเชือกผูกคอเด้อพี่น้อง มื้อนี้
วันนี้ทำตะปูสองคนไปได้สอง หนึ่งองค์กับ
อ่ะ เดี๋ยวเขาสิตั้งกล้องไว้นี่เนาะๆ
เอาต่ำ
ขอตั้งกล้องนี่เด้อพี่น้อง
ผมยืนเลยบ่เป็นหยังครับ
ขอเลขเชือกผูกคอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครั้งแรก เชือกผูกคอ เชือกผูกคอให้โชค โอ้
มันติดขอบกันมา
ครับทีแรกมันติดทีแรก มันเป็นเลขศูนย์อยู่ดีแล้วครับ
ถ้าตีได้ก็ 7กับ0ล่ะ ให้ปู่เบิ่งแล้วปู่ว่า
จะไป อันนี้เอาสองตัวก่อน
เอา <coughs> เป็นให้จังซี่เนาะ ตอนแรกเป็น
ตั้งไว้อาจารย์
ที่หัก เอาแบบนี้แหละให้เบิ่งอยู่นี่ผมว่า7ละ มี7แท้ๆละตัวหนึ่ง
ยกออกเลยก็ได้ปู่ว่างใส่ขานี่ก็ได้
นี่แหละครับบ้าง
ครับวางใส่ผ้าขาวนี่แหละครับปู่
นี่นะ
มันที่ขาดออกจากกันอยู่
ดูแล้วครับปู่
ดูแล้วครับ
ครับดูแล้ว
แค่นั้นแหละครับ
เอาออกอีกตัวนึงเลยครับนะปูยกออกเลย
ดูแล้วครับ
เป็น7คือเก่าจังไดก็เป็น7
อยู่แล้ว
ยกออกเลย
เอา เพิ่นให้จังซี่เด้ แต่ว่าสิตีเป็นตัวใดนั่นก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแต่ว่าแอดมินเห็นนี่เป็น7แท้ละ ตัวใหม่นี่ก็ยังเป็น7อยู่
จบไอ้ปูว่า
อ่านเห็นตัวไหน
แนวทาง
ถ้าว่าเห็นนี่เห็นบ่คือกันเถอะละ
777 <laughs> ก็เห็นหาตอนแรก
แต่ละคนนี่
ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนั้นออกตัวล่าสุดที่2ให้7นะ
มันเป็นเลข2ก็ได้เป็นเลข7ก็ได้นะผมเบิ่งอยู่นี่
ครับ
ว่าไปทั้งสองละลาย
ก็2ก็ได้7ก็ได้
เดี๋ยวน้ำอย่างนี้
732
คือ
ได้ไหน คือบ่
คือครับ
732 คือบ่
เพราะว่าผมก็เห็นจังซั่นนะ
คือครับคือ
เอา
แต่ว่าผู้อยู่นำกันนี่เพิ่นเห็นเป็นตัวใดก็
FC เขาเห็นเป็นตัวใด
ว่าไปเด้ออันนี้ผมก็ว่า7 732
เนี่ย
เนี่ย
คือกันเตี่ย
ก็คือกัน แต่ยังว่าคือยังว่าเด้ ทำพิธีนี่ปู่เห็นเป็นตัวใดจังใด
สิเห็นคือกันบ่เนาะ
ที่เห็นคือพวกผมเห็นบ่ พวกผมเห็นนี่732เห็นไหม
จะเฝ้าเว้า
เอ้าก็เฮาเห็นเห็นปู่เห็นเราสิว่าจังใดเราสิเห็นคือเฮาบ่เราเป็นผู้ทำพิธี สิได้เขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ
ครับหมุนเอาปูหมุนหาเอา
มาเป็น บุญวาสนาร่วมกันเนาะ
หมุนหาเอาปู
มันเจ็ดสามตัว
ฮะ
73ตัวแล้วว่ะ
เก็บสามตัวมาทีนี้เอา
อ๋อบาทนี่
อ๋อนี่ก็เจ็ด บน177 แล้วก็เจ็ดสามตัว
ฮะ
อันนี้ก็เจ็ด
73 ตัว 73ท่านเหรอปู่
อันนี้ก็เจ็ด อันนี้ก็เจ็ด
773บ่ ปู่วางได้ผมจะได้เขียน แต่ว่าผมจะเขียนที่ผมเห็นพร้อม
177
177เอา
177นั่นเขียนเลย
สามตัว177นี่คือ ปูพิจารณาเด้อ นะครับปูพิจารณาแล้วคือ177ส่วนแอดมินเห็นก็คือ732
อันนี้ธรรมดากับเจ็ดคือเก่าเด้นี่ อันนี้มันตกใส่กลางอยู่สิ เห็นบ่
ครับ เดี๋ยวตะปูนะครับผม ปูว่า
มีแต่เจ็ดตัว
เรียนเจ็ดหลด เอาเป้าเขียนพี่น้องที่บ่ได้เบิ่ง ไว้ไหนล่ะไว้นี่เนาะ
แนวทาง
ได้ปะ
ไปอยู่
เนี่ยทาง
ได้ปะเห็นบ่นี่
เป็นแนวทาง
เอาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แนวทางเชือก
เป็นความ
โน่
ผูก
เชื่อ
ปู
คอ
ส่วนบุคคลครั้งแรกเด้อ
ใจเพิ่นไปก่อนครั้งแรกเลย
ครับ ถ้ามันเข้าปู่ที่ขออีกบ่ครับปู่ที่ทำพิธีให้อีกบ่
ขอ
เพิ่นที่ให้จัก
ไปเรื่อยๆ
เอาไปเรื่อยๆเนาะครับ
สักสามงวดพุ่นน่ะ
3 งวดครับ
สามงวดหรือกี่บ่กำหนดปู
บอกกำหนดถึก
บ่กำหนดครับว่าซั่นครับ
ได้ยังไง ว่าจะถึกคอไปเรื่อยๆว่าจะเพิ่นให้ไปเรื่อยเนาะ
ครับขอ ให้ไปเรื่อยๆ
เชือกผูกคอเด้อพี่น้องครั้งแรก
เพิ่นสร้างบุญสร้างบารมีนำ ผู้ขอมาสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ย
เพิ่นเพิ่งจะ เสียชีวิตไป
ครั้งแรก วันอาทิตย์ที่แล้ว
วันอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ
เนาะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ยังไม่ถึงอาทิตย์นึงมั้ง ปู่เห็น177ส่วนแอดมินเห็น732
เห็นคือกันสองคน
ครับ คุณ
ความเจ็บที่เจ็บที่มันที่
เอาละ
อ๋อ
เอาคือว่าซั่น
ที่ของคนเจ็บ
เจ้าว่าได้เด้
เออ
ว่า เจ็บที่เจ็บ
โอ้อันนี้คือเลข4เพิ่นว่าอีกแล้ว
เจ็บที่เจ็บ
เอาแต่เบิ่งมุมนี่คือเลข4เพิ่นว่า
เจ็บที่เจ็บ
เขียนอีกบ่กระซั่น
แค่นี้ชุดนึง
นะ
เอามา
คือจะหลายตัวแท้อาจารย์
เอาเพิ่นว่าเพิ่นเห็น747ไหม
เจ็บที่เจ็บที่
แต่ว่า FC เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเองเด้อเพราะว่าถ่ายให้เบิ่งทั้งเบิดแล้วเอาแต่ว่าเพิ่นไปยืนอยู่พุ่นเพิ่นว่า747ว่าซั่นเอาเขียนเพิ่มอีกตัวนึงเนาะ
เจ็ดนี่ตัวนี้แม่นบ่ อันนี้สี่แม่นบ่
อันนี้เลข4บ่
แม่นตัวนี้4นี่ นี่4เพิ่นว่า4
เอาแต่พิจารณาเอา
เห็นจังซั่นแล้วแต่เด้อ
747
ครับ
กับเจ็ดสองตัวเรา
ครับ
ตั้งแต่
เอาบานี่
เห็นกันมื้อนี้
สุดท้ายแล้วบ่มีถ้า เห็นเป็นตัวไหนก็ว่ากันไปถ้า เห็นตามนี่ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค แต่ว่าปู่บอกแล้วถ้า
สามชุด
เขาหรือบ่เขาจังใดนี่ก็เพิ่นสิให้3งวดที่ทำพิธีให้3งวดเนาะ
ครับเพราะว่างวดนี้ครับเป็นงวดแรกครับ
ครับแต่ว่าผู้เพิ่นใส่เสียกผูกคอนี่ เพิ่นสิเป็นคนเมาจักหน่อย <laughs> ตัวเลขก็เลยบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้องแต่ว่าก็วิเคราะห์กันเอาเนาะ เอาก็บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นดอกก็ เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะเพื่อมีโชคมีลาภ อ่ะยังไงก็ดีนะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับปู่ก็ทำพิธีให้นะครับเพราะว่า ได้ไปขอเสียกเพิ่นมาเนาะ
ครับ
ก็ให้ปู่ทำพิธีให้ปู่ก็ ทำพิธีให้ครับ
นะ
อ๋อบ่เว้าหยังบ่
บ่พอบ่ได้เด้
เว้าเบิดแล้ว
ขอบคุณว่ากระสันผู้บิณฑบาตขอบิณฑบาตเอามาให้ผู้สร้างบุญสร้างบารมี